แผนการรักษาด้วยสารสกัดกัญชา ผู้ป่วยและแพทย์ต้องวางแผนการรักษาด้วยกัน แพทย์ผู้รักษาอธิบายถึงประโยชน์ที่ได้รับและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ผู้ป่วยยินยอมรักษาเป็นลายลักษณ์อักษร ผู้ป่วยสูงอายุ กระบวนการเมตาบอลิซึมจะช้ากว่า จึงดูเหมือนมีการตอบสนองต่อกัญชาสูงกว่า การใช้จึงเริ่มต้นในปริมาณที่น้อยและปรับเพิ่มขึ้นช้าๆ